สาเหตุของเลือดออกตามไรฟันหลายคนเคยเป็นกันใช่ไหมคะ วันนี้ Dental Tip มีคำตอบค่ะ วันนี้เบนซ์มี 5 สาเหตุของเลือดออกตามไรฟันมาฝากค่ะ 1. เกิดจากการก่อตัวของคราบพลัคหรือคราบหินปูนตามแนวเหงือกจะทำให้เหงือกอักเสบ และเหงือกบวม มีเลือดออกตามไรฟันได้นะคะ 2. ติดเชื้อภายในเหงือกหรือฟัน เช่นโรคปริทันต์ซึ่งเกิดจากเหงือกอักเสบอย่างเรื้อรัง และพัฒนาความรุนแรงมากขึ้นจากการติดเชื้อแบคทีเรีย ข้อ 3 เกิดจากการขาดสารอาหารพวกจำพวกวิตามินซีและวิตามินเคโดยเฉพาะวิตามินซีค่ะ 4. เกิดจากการแปรงฟันแรงเกินไปหรือการใช้ไหมขัดฟันไม่ถูกวิธี 5. ใส่ฟันปลอมและเครื่องมือจัดฟันหลวมไม่พอดีกับฟันค่ะ ดูคลิปนี้จบแล้วอย่าลืมสังเกตตนเอง และก็อย่าลืมดูแลสุขภาพช่องปากและฟันกันด้วยนะคะ หรือหากใครมีปัญหาเกี่ยวกับฟันมาพบกับทันตแพทย์ได้นะ บ๊ายบาย